สวัสดีครับ ผมหนุ่มโคราชจากคอกแพะหนุ่มโคราชครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับ ในหัวข้อ ฟันแพะบอกอายุครับ ก็จะเป็นการประมาณอายุแพะจากการดูฟัน เพราะว่าการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เข้าฟาร์มควรจะดูเรื่องของอายุด้วย เพื่อจะได้แพะที่อายุไม่มากเกินไป วิธีหนึ่งที่สามารถใช้ประมาณอายุแพะได้ก็คือการดูลักษณะของฟันนั่นเองนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักลักษณะฟันของแพะก่อนนะครับ แพะก็จะมีทั้งฟันกราม แล้วก็ฟันหน้านะครับ รวมทั้งหมด สามสิบสอง ซี่ โดยจะแบ่งเป็นฟันกรามด้านบน สิบสอง ซี่ ด้านล่าง สิบสอง ซี่ แล้วก็ฟันหน้าด้านล่างนะครับ อีก แปด ซี่ ส่วนฟันหน้าด้านบนเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะเป็นเหงือกแข็งๆนะครับ แล้วฟันของแพะจะบอกอายุเราได้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ลูกแพะที่เกิดใหม่นะครับ จนอายุยังไม่ครบ หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะมีลักษณะฟันหน้าด้านล่างนะครับ เป็นฟันน้ำนมนะครับ ซี่เล็กๆจำนวน แปด ซี่นะครับ พออายุมากขึ้นนะครับ จนครบ หนึ่ง ปีนะครับ ฟันน้ำนมคู่หน้าก็จะหลุดออกนะครับ แล้วก็มีฟันแท้นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่เห็นได้ชัดนะครับ ขึ้นมาแทนที่ สอง ซี่หรือหนึ่ง หนึ่งคู่นะครับ อันนี้ก็คืออายุ หนึ่ง ปีแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นฟันน้ำนมคู่ถัดไปก็จะหลุดออกนะครับ แล้วก็มีฟันแท้ขึ้นมาอีกเป็น สี่ ซี่หรือ สอง คู่นะครับ อันนี้ก็ประมาณอายุได้ประมาณ สอง ปีนะครับ หลังจากนั้น ฟันน้ำนมคู่ที่สามก็จะหลุดออก แล้วก็มีฟันแท้ขึ้นทดแทนนะครับ ก็เป็นฟันแท้ หก ซี่หรือว่า สาม คู่ เราก็ตีคร่าวๆว่าเป็นแพะตัวนี้อายุ สาม ปีแล้วนะครับ หลังจากนั้นอีกนะครับ คู่สุดท้ายก็จะหลุดออกนะครับ แล้วก็มีฟันแท้ขึ้นมาแทน ก็จะเป็น แปด ซี่หรือว่า สี่ คู่นะครับ อันนี้ก็คืออายุครบ สี่ ปีแล้วนะครับ สี่ ปีขึ้นไปนะครับ ฟันก็จะครบจำนวนครับก็ลองมาดูแพะตัวอย่างนะครับ ในฟาร์มของผมนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าคอปเตอร์นะครับ ก็อายุประมาณ สิบเอ็ด เดือนละ ยังไม่เต็มปีดีนะครับ มาดูฟันของเขาว่าจะมีลักษณะยังไงนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของฟันน้ำนมนะครับ ทั้งหมดเลย แปด ซี่นะครับ ซี่เล็กๆอย่างนี้นะครับ ฟันน้ำนมนะครับ นั่นก็ ประมาณได้ว่า เจ้าตัวนี้นะครับ อายุยังไม่ครบปีดีนะครับ แต่จริงๆก็ใกล้ตัวนี้ก็ใกล้ใกล้มากแล้วนะครับอีกไม่นานคงจะ คงจะผัดฟันนะครับเพราะว่าอายุประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับ เอาตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ธานอสนะครับ เป็นพันธุ์คาลาฮาริเลสนะครับ อายุได้หนึ่ง ปีแล้วนะครับหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการผัดฟันแล้วนะครับแล้วก็มีฟันแท้ ขึ้นมาหนึ่งซี่แล้วนะครับคือว่า เพิ่งจะครบหนึ่งปีนะครับก็ เลยเราจะเห็นได้ว่ามีฟันแท้ ขึ้นมาแต่ยังไม่ครบคู่แล้วก็ยังขึ้นมาไม่เต็มที่นะครับ อ่าอันนี้คือเจ้าธานอสนะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเจมส์นะครับเป็นพ่อพันธุ์คาลาฮาริเลสนะครับ อันนี้เขาอายุ ประมาณสองปีครึ่งแล้วนะครับเกือบจะสามปีแล้วนะครับ ก็ลองมาดูฟันของเขาว่าลักษณะจะเป็นยังไง ฟันของเขานะครับก็ จะเห็นว่ามีทั้งหมดหกซี่นะครับหกซี่แล้วนั่นก็ ก็คือสามคู่นั่นเองสามคู่ก็ อายุ ประมาณนะครับประมาณสามปีนะครับก็คือบวกลบนะครับ ไม่ไม่ได้เป๊ะนะครับ อันนี้ ก็จะ ถือว่าเป็นหนุ่ม เต็มตัวแล้วนะครับสองปีครึ่งถึงสามปีนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็จะเป็น แม่พันธุ์ที่ซึ่งมีอายุค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอายุ เกินห้าปีแล้วนะครับมาดูลักษณะฟันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ฟันของแม่พันธุ์ตัวนี้ จะ ขึ้นครบทั้งหมดแปดซี่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะ เริ่มสึกกร่อนนะครับจะเห็นได้ว่า ฟันจะ เล็กลงนะครับ สั้นลงนะครับจะมีร่องรอยการสึกกร่อนแล้วเพราะว่าอายุเขาค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้ก็คือตีได้ว่าเกินห้าปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่มีอายุค่อนข้างมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่า ประสิทธิภาพในการ ให้ลูกหรือว่าการเลี้ยงดูลูกการให้น้ำนมก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ คราวนี้เรามาสรุปภาพรวมนะครับก็คือ ฟัน ของแพะนะครับก็จะบอกลักษณะ อายุได้โดยประมาณตามนี้นะครับก็คือถ้ามีฟันน้ำนม ครบแปดซี่นะครับ ก็ถือว่าอายุจะต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับ แต่ถ้ามีฟันหนึ่งคู่แล้วนะครับหรือว่าสองซี่ฟันแท้สอง สองซี่แล้วครับก็ถือว่า อายุประมาณหนึ่งปี ถ้ามีฟันแท้ ขึ้นสองคู่หรือว่าสี่ซี่นะครับอันนี้ก็ตีเป็น อายุประมาณสองปี ถ้ามีฟันแท้ขึ้นสามคู่หรือว่าหกซี่นะครับอันนี้ก็คือ ประมาณสามปี แล้วก็ ฟันแท้ขึ้นสี่คู่หรือประมาณแปดซี่ก็สี่ปีขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นฟันก็จะสึกไปเรื่อยๆนะครับ จน หลังจากแปดปีไปแล้วเนี่ยฟันก็จะ สึกแบบแทบไม่เหลือเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ การประมาณอายุนะครับของแพะ จากการดูลักษณะของฟัน นะครับก็อันนี้ก็เป็นการประมาณนะครับก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่ค่อนข้างสูง เพราะจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับเช่น นิสัยในการกินของแพะ ประเภทอาหารที่กินนะครับกรรมพันธุ์เองสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับ แต่อย่างน้อยก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพอประมาณอายุแพะได้คร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ